สัตว์เอ้ยไอ้เรื่องนี้ก็ไปแล้ว รีบไปเฮียลงทางปิด
กูก็รีบ
เฮียไปแดงคุยนานเลยเนี่ย
นั่นแหละ ใจพี่ผานะ
อืม
ไป กดเลย ไม่มีมา เขาคงรู้กันแหละว่า เราไม่จะปิด มันเขียวพอดีหรือว่ามันตามลงมาวะ
ไม่เขียวแดง
หางมันมืดเนาะ
เอาลงก็ลงลงก็แรงอ่ะ